สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมที่อยู่ทางบ้านนะครับหรือว่าน้องๆนะครับที่อยู่ตามอพาร์ตเมนต์นะครับเวลาเราไปเรียนหรือว่าไปอยู่มหาลัยครับผมเราอยู่หอนะครับเราอยากมีเน็ตใช้หรือว่าเพื่อนๆอยู่ตามต่างจังหวัดนะเหมือนผมอย่างเงี้ยผมกลับบ้านต่างจังหวัดอะไรเงี้ยผมก็จะพกพาในส่วนของตัวเราเตอร์นะครับผมในส่วนของตัวเราเตอร์ใส่ซิมนั่นเองเพื่อนๆในส่วนของตัวเราเตอร์ใส่ซิมนะครับคือตัวนี้เลยในส่วนของซิมอินเทอร์เน็ตแบบรายปีเพื่อนๆตัวนี้ข้อดีอย่างไรครับเพื่อนๆข้อดีคือเล่นอินเทอร์เน็ตแบบไม่จำกัดจำนวนกิกครับก็จะเป็นของ True กับ ดี แท็ก นะครับผมในส่วนของ AIS อยู่ที่หนึ่งร้อยกิกต่อเดือนเพื่อนๆตัวนี้จ่ายทีเดียวใช้ยาวๆหนึ่งปีเพื่อนๆตัวนี้แล้วแต่ ว่าเพื่อนๆจะเลือกเครือข่ายไหนนะครับในส่วนของตัวเครือข่ายของ ดี แท็ก นะครับ ของ ดี แท็ก นะครับผมตัวนี้ที่บ้านผมนะครับจะอยู่ห่างจากอำเภอเมืองอยู่ประมาณสามสิบกว่ากิโลเมตรเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัว Speed Test นะอันนี้คือผมต่อ Wi-Fi นะครับต่อ Wi-Fi ครับผมจากตัวเราเตอร์นะครับตัวที่ผมซื้อมานะครับแล้วก็ไลฟ์ในส่วนของคลิปต่างๆนะในส่วนของตัว Wi-Fi อันนี้ใส่ซิม ดี แท็ก สิบห้าเมกครับผมตัวนี้ซิม สิบห้าเมกไม่ลดสปีดครับผมตัวนี้ Wi-Fi นะต่อ Wi-Fi เรียบร้อยเพื่อนๆลองดูครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Speed Test กัน Speed Test ว่าอินเทอร์เน็ตอันนี้ผมเอาไว้อยู่ที่บนบ้านนะบนบ้านแล้วก็ผมมานั่งข้างล่างที่อูเปด้านล่างครับผมตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ Speed Test ครับผมเพื่อนๆนะครับ Speed Test ข้างล่างนะข้างล่างในส่วนของ Speed Test ครับผมเพื่อนๆลองดูครับลองดูใครที่สนใจเนี่ยเพื่อนๆ อันนี้คือตัวเราเตอร์ผมอยู่ข้างบนนะครับเพื่อนๆเราเตอร์อยู่ข้างบนแล้วก็ตัวผมอยู่ข้างล่างครับตัวนี้ทำได้ดีนะครับในส่วนของเราเตอร์ Wi-Fi โดยที่เราไม่ต้องต่อเน็ตสายนะย้ำอีกครั้งเราไม่ต้องไปเสียรายเดือนนะครับตัวนี้เราซื้อซิมอินเทอร์เน็ตแบบนี้นะครับใส่เราเตอร์แล้วก็ปล่อยที่บ้านได้เลยเพื่อนๆตัวนี้ความเร็วอยู่ที่สิบห้าเมกครับผมตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทคุ้มมากๆไม่ลดสปีดไม่จำกัดจำนวนกิกเพื่อนๆเดี๋ยวเรา test อีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว test YouTube ให้เพื่อนๆได้ดูกันสำหรับใครที่ใช้งานหรือว่าแม้แต่โน้ตบุ๊กเองก็ตามเพื่อนๆสามารถที่จะใช้งานได้นะตัวนี้ย้ำกันอีกครั้งสำหรับ True นะครับมีหกเมกไม่ลดสปีด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วก็สิบห้าเมกไม่ลดสปีด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ่ายทีเดียวใช้ยาวหนึ่งปีไม่ต้องเติมเงินเลี้ยงวันเลี้ยงเน็ตนะครับในส่วนของ ดี แท็ก นะครับก็จะมีในส่วนของหกเมกแล้วก็แปดเมกเพื่อนๆลองไปดูครับผมก็จะมี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็สิบห้าเมกไม่ลดสปีด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทจ่ายทีเดียวใช้ยาวหนึ่งปีแล้วในส่วนของสามสิบเมกท็อปสุดคือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทจ่ายทีเดียวใช้ยาวหนึ่งปีเพื่อนๆลองดูครับในส่วนของ YouTube เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ YouTube นะอันนี้ speed test เรียบร้อยครับผมเพื่อนๆ อ่าใครที่สนใจนะครับบ้านเราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราจะซื้อให้ลูกหลานเราไว้ใช้ในส่วนของอินเทอร์เน็ตนะครับกดปุ๊บติดปั๊บเพื่อนๆ กดปุ๊บติดปั๊บเลยเพื่อนๆลองดูครับผมเนี่ย ผมกดเปลี่ยนนะถือว่าลื่นไหลนะครับไม่มีหมุนเลยเพื่อนๆในส่วนของตัวเราเตอร์ที่ผมเอามาปล่อย Wi-Fi ที่บ้านผมนะครับถือว่าลื่นไหลครับผมตัวเราเตอร์นะใครสนใจนะครับเราเตอร์ตะกร้าที่แปดเพื่อนๆเราเตอร์ตะกร้าที่แปดกับผมตัวนี้มีสี่เสาแล้วก็สายแลนต่อคอมพิวเตอร์ได้สี่พอร์ตเพื่อนๆผมย้ำอีกครั้งอันนี้อยู่นอกเมืองนะครับอยู่ประมาณสามสิบห้ากิโลครับผมนอกอำเภอเมืองครับผมก็สามารถที่จะใช้งานได้ในส่วนของอินเทอร์เน็ตนะครับด้วยซิมอินเทอร์เน็ตแบบรายปีเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆมีในส่วนของตัว โน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยโน้ตบุ๊กอย่างนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับผมโน้ตบุ๊กอย่างนี้สามารถต่อ Wi-Fi เหมือนมือถือได้เลยเพื่อนๆย้ำอีกครั้งโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ต่อได้หมดเลยเพื่อนๆต่อได้แล้วก็ดู YouTube ดูหนังฟังเพลงดูหนังซีรีส์หรือว่าใครเล่นเกมออนไลน์แล้วแต่เพื่อนๆสามารถที่จะใช้งานได้เพื่อนๆอย่าลืมนะอย่าลืมนะครับผมในส่วนของตัวซิมแบบรายปี เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ฝากกันด้วยนะครับในส่วนของซิมอินเทอร์เน็ตแบบรายปีครับผมสำหรับ ใครที่ต้องการสั่งซื้อไปแล้วก็ใช้งานไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดก็ตามนะครับขอให้มีสัญญาณแบบผมอย่างเงี้ยบ้านผมมี ดี แท็ก กับ True อย่างเงี้ยก็ใช้งานได้ลื่นไหลเลยหรือว่าใครมี เอ เอส ก็สั่ง เอ เอส ไปเป็นซิมแบบจ่ายครั้งเดียวใช้ยาวหนึ่งปีครับผมขอบคุณครับ